สวัสดีจากเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้ะเนาะ ออมสินเองนะคะ ทุกๆคนค่ะ ช่วงนี้นะคะ โอ้ย ใบไม้ก็เหลืองหมดแล้วเนาะจ้ะ ก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวเต็มโตแล้วนะคะ ออมสินเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ หลังจากที่ออมสินเช็ดกระจกเสร็จเนาะทุกคนเนาะ ออมสินนะคะก็เลยมาเตรียมอาหารนะคะ เพื่อที่จะไปกินพรุ่งนี้นะคะ ที่ออมสินเฮ็ดอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นอกไก่ค่ะ ทุกๆคนค่ะ แล้วก็จะหั่นไอ้เทียมเนาะ เขาเอิ้นลีกเนาะจ้ะเนาะ กระเทียมญี่ปุ่นนะคะ ลงไป แล้วก็ใส่บักพริกไปจ้า เติมตามที่เฮาชอบได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ บ่แม่นว่าอาหารคลีนเฮากินเผ็ดบ่ได้นะคะ เฮากินเผ็ดได้จ้า ทุกๆคน โอ้ย ตีไข่แล้วดีใจหลาย ได้ไข่แฝดนะคะ ลูกที่สองก็ยังแฝดอีก โอ้ สุดยอดเลยค่ะทุกคนค่ะ สรุปแล้วออมสินนะคะ ทอดไข่ประมาณสี่หน่วยเนาะจ้ะเนาะ ใส่คนอร์ลงไปค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปเนาะจ้ะ เพราะว่าออมสินบ่มีซีอิ๊วขาวนะทุกคน แล้วก็ตีคลุกเคล้าไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วก็เอาอกไก่นะคะ ไปคลุกกับไข่แบบนี้เลยนะ แล้วน้ำมันพืชที่ออมสินใส่เนาะจ้ะ ก็ใส่อยู่ประมาณนี่ค่ะ เป็นสเปรย์นะคะ ประมาณ 1 แคลนะทุกคน ใส่ประมาณ 3-4 แคลละค่ะ เพราะว่าฉีดประมาณสี่เนาะ สี่เทื่อเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ รอให้เขาไอ้นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้เขาไอ้เกรียมๆจักหน่อยนึงนะคะ ถามว่าหน้าตาสิออกมาดีบ่ บ่จ้ะ บ่ดีดอกค่ะทุกคนค่ะ มันบ่แม่นน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ติดกระทะนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะทุกคนค่ะ บ่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะ ออมสินนะคะก็จะพลิกกลับด้านเรื่อยๆนะคะ ให้มันสุกนะคะ ทุกคนค่ะ พอสุกเสร็จเนาะจ้ะเนาะ ออมสินมีสาหร่ายสำหรับห่อชูชี แต่ว่าออมสินน่ะบ่ได้ห่อชูชีเนาะทุกคนเนาะ ออมสินนะคะก็เลยมาพับนะคะ มาหั่นแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับโรยหน้าใส่ข้าวนะคะทุกคน ส่วนข้าวที่ออมสินนะคะ หุงเนาะ จะเป็นข้าวกล้องเนาะจ้ะเนาะ ผสมกับถั่วลิสง ลูกเดือยนะคะ แล้วก็ลูกบัวนะทุกคน ส่วนไอ้ถั่วแดงนะคะ ออมสินต้มแยกต่างหาก ก็เลยมาคลุกเคล้าแยกต่างหากเนาะจ้ะ ถั่วที่ใส่ไปนะคะ ก็จะมีวอลนัทเนาะจ้ะเนาะ มีอัลมอนด์เนาะจ้ะ แล้วก็จะมีมะม่วงหิมพานต์นะ ใส่ลงไปเพื่อว่าเป็นการเติมโปรตีนเนาะจ้ะ ตอนนี้นะคะ ออมสินนะคะเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ ออมสินนะคะก็ใส่เบกกิ้งโซดาในน้ำนะ เพื่อที่จะมาล้างผักนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็จะเป็นแคลเนาะจ้ะ หรือคะน้าต่างประเทศเขานี่ล่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะ แล้วก็จะมีกะหล่ำม่วงนะคะ ทุกคน ที่ออมสินนะคะ จะเตรียมไว้ปั่นพรุ่งนี้ในช่วงเช้านะคะ ให้ตาหมูปั่นให้ออมสินในช่วงที่ออมสินไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จกันนะคะ ก็สิมาดื่มน้ำปั่นนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าคืนนี้ก็คือต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะจ้ะ ถามว่ากระปุกข้าวออมสินนะคะ มีส่ำนี้แม่นบ่จ้ะ บ่จ้ะทุกคนค่ะ ออมสินจะใส่ผักลงไปนำเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ไอ้เตรียมน้ำปั่นที่จะปั่นสำหรับพรุ่งนี้ก่อนนะคะ มันเฮ็ดแบบนี้นะคะ เวลาเฮากินมันสดชื่นมากเนาะจ้ะ ออมสินจะใส่ไอ้เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นส้มลงไปก่อนเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นผักต่างๆนะคะ ที่เฮาหั่นไปเมื่อกี้ละค่ะ ตามด้วยนะคะอะโวคาโดค่ะ ครึ่งลูกเนาะจ้ะ แล้วก็ปิดไว้แบบนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าตาหมูมาเติมน้ำแล้วก็ปั่นได้เลยจ้า ออมสินจะใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้นะคะ เตรียมไว้ให้ตาหมูจ้า ส่วนข้าวแม่นบ่จ้า นี่ค่ะ ออมสินก็จะมีผักนะคะโรยหน้าเลยนะคะ ก็จะมีพริกหวานเนาะ มะเขือเทศ แล้วก็ผักสลัดนะคะ แล้วก็แตงกวานะคะ กินก่อนที่เฮาจะกินข้าวนะคะ สุขภาพถึงจะดีจ้า